อ่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนสัจจนิรันดร์ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ทบทวนจากคลิปที่แล้วเป็นเรื่องการตรวจสอบสัจจนิรันดร์นะคะ เป็นตัวเชื่อมหรือแล้วก็ถ้าแล้ว ซึ่งจะใช้หลักการเดียวกันก็คือ สมมติให้ประพจน์ที่เราต้องการตรวจสอบ เป็นเท็จนะคะ จากนั้นก็หาค่าความจริงของประพจน์ย่อย ถ้าพบว่าไม่ขัดแย้งก็แปลว่า มีโอกาสที่เป็นเท็จจึงสรุปว่าไม่เป็นสัจจนิรันดร์นะคะ แต่ถ้า ทำไปแล้วเกิดการขัดแย้งกันขึ้น ก็แปลว่าไม่มีโอกาสที่จะเกิดเท็จ จึงสรุปว่าเป็นสัจจนิรันดร์นั่นเองนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้เรียนหรือเรียนยังไม่เข้าใจก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่ผ่านมานะคะ คลิปก่อนหน้านี้นะคะ วันนี้ครูจะมาต่อกรณีที่ตัวเชื่อม เป็นตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อนะคะ อันนี้เป็นคลิปที่แล้วนะคะ เราสอนไปแล้วนะคะ อ่าตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อก็จะมีอยู่ด้วยกันสองวิธีนะคะ อันนี้เราไม่พูดถึงตารางแล้วเนาะ ตารางก็คือรู้อยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็จะมีวิธีการพิสูจน์ อ่าอยู่สองวิธีนะคะ ก็คือ พิสูจน์โดยใช้การสมมูลนะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่นิยมใช้กันเนาะ อีกวิธีหนึ่งก็คือเปลี่ยนประโยคจาก A ก็ต่อเมื่อ B เนี่ยเป็นถ้า A แล้ว B และ B แล้ว A ซึ่งวิธีนี้จะไม่ค่อยนิยมใช้ เพราะนั้นครูจะไม่สอนวิธีนี้นะคะ ครูขอสอนวิธีแรกวิธีเดียวนะ อ่ะ มาดูวิธีแรกนะคะ ก็คือทำยังไง เนื่องจากว่าตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อเนี่ยจะเป็นจริงเมื่อไหร่ จะเป็นจริงมีสองกรณีก็คือเมื่อจริงก็ต่อเมื่อจริงกับเท็จก็ต่อเมื่อเท็จ ก็คือมีค่าความจริงเหมือนกันนั่นเองนะคะ เราก็เลยจะพิสูจน์โดยใช้การสมมูล ซึ่งเราเรียนมาแล้วนะคะ การสมมูลเราเรียนเยอะเลยเนาะ ดังนั้นเราเอาความรู้ที่มีอยู่มาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ดังนั้นครูก็จะใช้การพิสูจน์ว่าถ้า A กับ B เนี่ยมันจะเป็นสัจจนิรันดร์ A ก็ต่อเมื่อ B จะเป็นสัจจนิรันดร์เนี่ย ค่าความจริงของ A กับ B ต้องเหมือนกันถูกไหมคะ ดังนั้นเราก็เลยต้องพิสูจน์ว่า A มันสมมูลกับ B ไหม ถ้า A มันสมมูลกับ B ก็แปลว่า A ก็ต่อเมื่อ B เป็นสัจจนิรันดร์นั่นเองนะคะ ดังนั้นครูก็มาดูตัวอย่างเลยนะ จงตรวจสอบดูว่าประพจน์ต่อไปนี้เป็นสัจจนิรันดร์หรือไม่นะคะ ซึ่งเราแยกเป็นสองประพจน์เนาะ ประพจน์หน้ากับประพจน์หลังนะ มาก็ต่อเมื่อกัน ครูก็จะพิสูจน์ว่าประพจน์หน้ามันสมมูลกับประพจน์หลังไหมนะคะ ก็ใช้หลักการเดิมนะคะ เขียนนะคะ ถ้า P แล้ว R หรือถ้า P แล้ว Q มันจะสมมูลกับถ้า P แล้ว Q หรือ R ไหม ซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้นะคะ ครูจะใช้วิธีการทำไปสองข้างพร้อมกันนะ ถ้าเกิดทั้งสองข้างมันเหมือนกัน ก็แปลว่ามันสมมูลกันถูกไหมอ่าทำข้างซ้ายก่อนได้ not P หรือ R ถูกไหมคะ อันนี้ไปเร็วหน่อยนะ นักเรียนคล่องแล้วเนาะ หรือ P แล้ว Q ก็จะได้ not P หรือ Q ถูกไหมคะ จากนั้นเป็นตัวเชื่อมหรือหมดเลยนะคะ เราสามารถที่จะถอดวงเล็บ แล้วก็สลับที่และเปลี่ยนกลุ่มได้เลยนะคะ ใช้ในขั้นตอนเดียวเนาะ เพราะฉะนั้นครูก็ย้ายสลับนะคะ not P กับ not P ตรงนี้มาอยู่ใกล้กันนะคะ จับกลุ่มเนาะ แล้วก็ R หรือ Q ก็มาอยู่ใกล้กันแบบนี้ จากนั้น not P หรือ not P นะคะ อันนี้เราสามารถคิดในใจได้ก็คือถ้า not P เป็นจริง จริงหรือจริงก็ได้จริงถูกไหม แต่ถ้า not P เป็นเท็จนะคะ เนี่ย not P หรือ not P ทดก็ได้เนาะ อ่า ถ้าเป็นจริง not P เป็นจริง ผลลัพธ์ก็ได้จริงถูกไหมคะ แต่ถ้า not P เป็นเท็จ ครูแทนนะ เท็จหรือเท็จก็ได้เท็จ แปลว่าค่าความจริงมันขึ้นตรงกับใคร ขึ้นตรงกับค่าความจริงของ not P นั่นเองถูกไหมคะ ดังนั้นเราก็เลยสรุปว่า not P หรือ not P มีค่าความจริงเท่ากับ not P นั่นเองนะ ครูก็แทนก็จะได้ not P หรือ R หรือ Q เรียบร้อย มาทำฝั่งขวาบ้าง ถ้า P แล้ว Q หรือ R ก็ใช้กฎของถ้าแล้วเนาะ ก็จะได้ not P หรือ Q หรือ R เหมือนกับข้างล่างหรือยัง R ใกล้เหมือนแล้วเนาะ สลับที่นะคะ P หรือ R หรือ Q เพราะฉะนั้นมันก็เลยสมมูลกันไง มันเหมือนกันแล้วถูกไหมคะ เหมือนกันแล้วนะ ดังนั้นครูสรุปว่าถ้า P แล้ว R หรือ P แล้ว Q เนี่ย มันสมมูลกับถ้า P แล้ว Q หรือ R ดังนั้นก็แปลว่านะคะ ก็สรุปว่านะคะ ประพจน์สองประพจน์นี้ เป็นก็ต่อเมื่อกันเป็นสัจจนิรันดร์นะคะ เขียนย่อๆเนาะ เรียบร้อย ก็คือถ้าพิสูจน์ว่ามันสมมูลกันก็แสดงว่าค่าความจริงเหมือนกัน มาก็ต่อเมื่อกันก็ต้องเป็นจริง เมื่อมันเป็นจริงก็คือเป็นสัจจนิรันดร์นั่นเองนะคะทำนองเดียวกันตัวอย่างที่สองอ่าครูเลือก not P แล้ว Q เขียนก่อนนะคะ แล้วก็เขียน P และ not Q อีกฝั่งหนึ่ง ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่ามันสมมูลหรือไม่สมมูลกัน ครูยังไม่เขียนเครื่องหมายนะคะ ครูทำฝั่งซ้ายก่อนอ่ะ ได้ not P หรือ Q ใช่ไหม เสร็จแล้วเอา not กระจายเข้าไปก็จะได้ P และ not Q อันนี้เร็วนะคะ เพราะนักเรียนคล่องแล้วนะ ใครที่ยังไม่คล่องก็สามารถกลับไปดูคลิปเดิมได้นะคะ มาดูข้างหลัง อ่า เหมือนเลย เห็นไหม P และ not Q P และ not Q มีหลายคนทำถามว่าทำทำแค่ข้างเดียวได้ไหม เพื่อให้ไปสมมูลกับอีกข้างหนึ่งได้นะคะ แล้วแต่ถนัดเลยเนาะ อันนี้ครูใช้สองข้างนะคะ ก็คือหลักการเหมือนกันเลยลูก พิสูจน์ว่ามันสมมูลกันหรือเปล่าเนาะ ปรากฏว่ามันสมมูลกันแบบนี้ ดังนั้นครูก็จะได้ว่า not P แล้ว Q สมมูลกับ P และ not Q นั่นเองนะคะ สรุป เป็นสัจจนิรันดร์นั่นเอง เรียบร้อยนะคะ เห็นไหม ง่ายๆนะคะ เพราะเรามีความรู้เดิมอยู่แล้วเนาะนะคะ ต่อไปข้อสามอ่ะ อีกสองข้อนะคะ เหมือนเดิมค่ะ พิสูจน์สมมูล ครูก็เขียนถ้า P แล้ว R และ Q แล้ว R นะ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น P และ Q แล้ว R ครูทำฝั่งซ้ายก่อนเนาะ ก็จะได้ not P หรือ R ถูกไหม และ not Q หรือ R เนาะ อ่า มีตัวเชื่อมและกับหรือ แต่ปรากฏว่ามีอะไรเหมือนกัน มีหรือ R เหมือนกัน เราสามารถใช้สมบัติการแจกแจงหรือการกระจายดึงหรือ R ออกเนาะ ดังนั้นครูได้ not P และ not Q หรือ R นะคะ แล้วมาดูฝั่งขวาบ้าง ใช้คุณสมบัติของถ้าแล้วเนาะ ครูก็ได้ not ของ P และ Q หรือ R นะคะ จากนั้นครูก็กระจาย not เข้าไปในวงเล็บก็จะได้ not P หรือ not Q หรือ R เกิดอะไรขึ้น อ่า เห็นว่ามันเป็นไงคะ มันไม่เหมือนกัน มันเกือบเหมือนแล้ว แต่มันไม่เหมือน ก็แสดงว่าข้อเนี้ย ข้างหน้ากับข้างหลังมันไม่สมมูลกันนั่นเองนะคะ ดังนั้นครูก็จะได้ว่า P แล้ว R และ Q แล้ว R เนี่ย มันไม่ได้สมมูลกับ P และ Q แล้ว R นะ เมื่อมันไม่สมมูลก็คือค่าความจริงมันไม่เหมือนกันนั่นเอง เมื่อค่าความจริงไม่เหมือนกันก็ต่อเมื่อกัน ก็สรุปว่ามันเป็นเท็จถูกไหมคะ เมื่อมันเป็นเท็จมันก็เลย ไม่เป็นสัจจนิรันดร์ไง ง่ายๆนะคะ ต่อไปค่ะ อีกข้อเดียวข้อสุดท้ายแล้วนะคะ คลิปนี้สั้นนะคะ อ่ะ ข้อสุดท้าย เหมือนเดิมค่ะ พิสูจน์สมมูลนะ ครูก็เขียนซ้ายมือก่อน P และ Q แล้ว R แล้วก็เขียน P แล้ว Q แล้ว R นะคะ จากนั้นก็หาทางทางด้านซ้ายก่อนนะคะ ก็จะได้ not ของ P และ Q หรือ R ถูกไหม กฎของท่านแล้วนะคะ ที่ให้จำเนาะ มีแค่ข้อเดียวนะ ที่จะจำและใช้บ่อยนะคะ แต่ถ้าใครไม่จำก็ต้องพิสูจน์เนาะ พิสูจน์เองได้นะคะ จากนั้นครูก็กระจาย not เข้าไปในวงเล็บก็จะได้ not P หรือ not Q แล้วก็หรือ R นะ อ่ะ มาทำฝั่งขวาบ้าง ได้ not P หรือ not Q หรือ R ทำไปทีเดียวนะ แปลงท่าแล้วให้เป็นหรือนะ จากนั้นครูก็แค่เปลี่ยนวงเล็บเปลี่ยนกลุ่มใช่ไหม เพราะตัวเชื่อมหรือหมดเลยเนาะ เปลี่ยนได้เลยนะคะ เห็นไหม ปรากฏว่าพอเปลี่ยนแล้วมันเหมือนกันเป๊ะเลยลูก เห็นไหมคะ มันเหมือนกันเลย ก็สรุปว่า P และ Q แล้ว R เนี่ย มันไปสมมูลกับถ้า P แล้ว Q แล้ว R แล้วมันเป็นไรล่ะ ก็มันสมมูลกัน ค่าความจริงก็ต้องเหมือนกัน เมื่อค่าความจริงเหมือนกัน ก็ต่อเมื่อกันก็ได้จริง เมื่อมันเป็นจริงมันก็ต้องเป็นสัจจนิรันดร์ไง ง่ายๆนะคะ จบแล้วเห็นไหม ใช้เวลาไม่นานนะคะ โอเคนะคะ ใครยังไม่คล่อง หรือใครยังพิสูจน์สมมูลไม่เป็นนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะ ครูทำไว้หลายคลิปแล้วนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดี